Pattaya ค่ะ
นี่โรง Pattaya โรงแรม โรงแรมก็จะมี
ไปดูข้างนอกไหม ไปดูวิวข้างหน้าไหม ไปดูวิวข้างหน้าค่ะ ไป
ค่ะ ดูว่ามี
มาเลย ด้วย มีร้านเค้ก
ร้าน
อันนี้เป็นร้านอาหาร
ตอนเช้า
มีบันไดไปทะเล มีสะพานไปทะเลด้วย
ตรงนี้มันก็จะเป็นตรงน้ำ น้ำที่เย็น น้ำที่เย็นค่ะตรง
อันนี้เดินออกไปทะเล อันนั้นเป็นน้ำที่เย็นเหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็จะมีคนเดินแม่ แม่ถ่ายวีดีโอเก็บ YouTube ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ เก็บไว้ใน YouTube นะ
ค่ะ นอนสบายจริงแม่
หืม
นอนสบายจริง
นอนสบายจุงแม่
ดีที่มันมีอันนี้อยู่
ขึ้นไปดูสระว่ายน้ำชั้นแปดไหม
เออ
ไปไปชวนป๊าป๊าขึ้นไปดูสระว่ายน้ำก่อน
อะไรนะ เราไปดูสระว่ายน้ำกัน ป๊า ไปดูสระว่ายน้ำกัน
อันนี้ชั้นแปด สระว่ายน้ำชั้นแปด จ้าเอ๋ ชอบไหมคะ
ค่ะ
สระว่ายน้ำสวยไหม
โอ้โคตรลึกเลยค่ะ
โคตรลึกเลยค่ะ ต้องไปเอาปลอกแขนใช่ไหมคะ
ค่ะ แม่นี่คืออะไรเหรอ
อันนี้คืออ่างเขาเรียกอะไรจากุซซี่
อ๋ออ่างที่เวลาคนร้อนก็มา นั่งอาบแดดใช่ไหม
ใช่
ที่ อ่างไม่นอนเรือ
อันนั้นของเขาอีกข้างๆ โรงแรมข้างๆค่ะ อันนี้จ้ากับพี่หนูดีอยู่ที่ไหน
Pattaya ค่ะ
Pattaya
ข้างบนนี้ค่ะ
โอ้อ่างกุชชี่ข้างบน <laughs> โอ้มีอ่างกุชชี่ข้างบนด้วย
ก็จะมี อ่างที่ ข้างล่างก็มีค่ะ
ข้างล่างก็มีเหรอคะ โอ้ตอนนี้ก็มีอ่ะเดินขึ้นไปดูสิ
เดี๋ยวเข้ามาดู
โอ้
ลึกมาก
อยากเล่นแล้วอ่ะ
เอาเราหา ฮัลโหล เดี๋ยวกินข้าวอ่ะ
ค่ะ
มีอ่าง กุชชี่ ทั้งสี่
อ๋อ ค่ะ
แม่ไปดูข้างบนก่อนนะกุชชี่อ่ะก็จะมีหนึ่งสอง แม่ดูแม่ดูข้างหลัง
ค่ะ แป๊บนึงค่ะ
ถ้าแม่ไม่เล่นน้ำแม่เล่นน้ำไหม แม่เล่นน้
แม่เนี่ยอ่างกุชชี่สองอันเลย
ค่ะ
แล้วก็ สองสามสี่
แล้วไงต่อ
แล้วเราไปดูอ่างกุชชี่กันเลยค่ะ
ดูหางกุชชี่กันเลยค่ะ
ที่นี่เหมือนอันที่โรงแรม
โอ้สวยอ่ะ
ใช่ไหม
สวยตอนนี้ที่เราจะนอนห้องนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
ำ
มีอ่างกุชชี่ด้วยนะ
มีอ่างอาบน้ำด้วยเหรอ
ใช่อ่างข้างนอกน่ะ
เฮ้ย
มาดูเร็วพี่อ่างข้างนอกนะอ่างข้างนอกน่ะ
หลังหัก
น้ำท่วม
ว้าว มีอ่างด้วย
น้ำท่วมเปล่าน่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นคลองน้ำ
เปิดได้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะ นั่น
เปิดได้
โอ้โห โอ้อ่างกับน้ำก็มี โอ้สวยเลย
ไหน
เนี่ย สวยเลย
อยากลงอ่ะลงดีกว่า
เรายังไม่ได้ถอดชุดนะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่มีนะ
แม่มีที่ทำฟองด้วยนะ
เย้
แม่ดูมัน มันยาวกว่าตัวหนู ยาวกว่าตัวฉัน ทำไมน้ำมันเป็นสีน้ำตาลน้ำทะเล
<laughs>
น้องแอร์น้ำแอร์หยดใส่
นอน แต่จะนอนแล้วนะ
อ๋อ นี่เป็นห้องอาบน้ำ
เสียงดนตรี ต้องเสียงดนตรีเอย
นี่เป็นชักโครกแบบกั้น
อยู่
ไม่ให้ที่นอนเราอ้า เจ็บโดนที่นอนฉัน
เอา
แปลงร่างเฉยเลย
มีสมวักแล้วหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันโยดโยด stop
เตียงนอน
สวัสดีเตียงนอน
สวัส ดีมนุษย์
สวัสดีหนูจ๋า
อะไรจะเราเป็นมาก
เปิดไหมเราเปิดถนน
สวัสดีมนุษย์
อยากไปเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เปลี่ยนชุดสิคะ
ถอดเสื้อผ้าออกก่อนสิ
อยากไปเล่นน้ำ
เอาไปนั่งตรงนู้นแม่ถ่ายให้
เอ้ย
ถ่ายวิดีโอ
น้ำก็เย็นๆนะ
น้ำก็เย็นๆนะ
ออกเย็นๆสบาย
ไม่ได้เจอมือ
ใหญ่
กำลังดูว่าฝนจะตก
เดี๋ยวตกตกกระหลบแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาเล่น
ไม่ค่อยลึกมากนะตรงเนี้ย
หืม
น้ำอ่ะขาหนูยัง
กุชชี่
<laughs> นะ
ปลากระโดดไม่ค่อยลึกมากนะ
อ๋อ
ขาเมื่อกี้เกือบพลิก
เหรอ เวลาขึ้นข้างบนอย่าวิ่งนะเดี๋ยวล้ม
ค่ะ ไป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  เอาไป ไป
การช่วยด้วยทุกคนอ่ะ อ่ะ
ดำหนู
ลองดูใต้น้
อ้าวยีดื้อ อ้าวนี่หนูก็เหมือนกันเลย
เฮ้ยป๊าป๊าลงสระแล้ว
ไม่
ำมองไม่เห็นอะไรเลย
ไปด้วย ทำแบบบัคแคที่แบบแบบเนี้ย เฮ้ย เมื่อกี้ขาแม่มันแค่โดนบอก
แล้วก่อนครับเนี่ย โดดไปน้ำ จ้าดูนี่ดิ
ไหน
โอ้
อุ้ย
ว้า
เหรอ
โอลาฟดีใจ เดี๋ยวฉันจะใส่หัวให้โอลาฟนะ
ใต้ชุมผม ไม่ต้องมายุ่งกับผมโอลาฟได้ไหม
ค่ะ โอ้ยสีนี้หอมอ่ะ จ้าจ๋า
กุ้งปูกุ้งปูกุ้ง
พี่หนูดี เล่นน้ำเสร็จก็หิวข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิกินอะไรกัน กินข้าวไข่เจียว
หนูกินปลากับ
พี่ดีกินปลากระพงทอด
กินไข่เจียวค่ะ
แล้วในถุงนั้นคืออะไรนะปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ กุ้ง
กุ้งกับปู
กุ้งกับปูนึ่ง ปูไข่นึ่งนะคะ
แล้วหนูก็กินข้าวไข่เจียวกับปลาค่ะ
โอ้ยกินเองเลยเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ
เฮ้ย <laughs> ตาค้างไปแล้ว
ดีค่ะ
เย็นดีเลยเหรอ
เออ แบบนี้ทำไมมันเหมือนจริงอ่ะ เรียนก็จะเห็นสระว่ายน้ำอยู่
โอ้ไม่มีคนเลยเสียดายจังเลยอ่ะ ไปเล่นน้ำตอนนี้อ่ะโอ้เสียดายเลยอ่ะ
แล้วก็หนาวอีกอ่ะ
โอ้ยหนาวก็ไม่สนอ่ะไปเล่นอ่ะ
อยากเอาหนาวหนาวอยากเอาหนาว หนาวอีกมาก
เป็นถ่ายรีวิวนะลูก ที่ดีเลยตัวนั้นคืออะไร อธิบาย
นักรีวิวนะคะ รีวิวเหรอคะ
หายเร็วเหมือนกันเลย แม่ว่าทำอะไรอยู่
กำลังชมวิวค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่
กำลังถ่ายวิดีโอหนูจ๋าค่ะ
ค่ะ
เลนมันนั้นหรือเปล่าลูกเลนมัน มันสกปรกหรือเปล่าด้านหลังบัวเหลือเกิน โอ้เหมือนโรงแรมของเราเลยเนาะ
จ๋าจะไปไหน
ก็ไปเดินไปร้านอาหารค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ไปกินข้าวค่ะ
กินข้าวค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมเดิม
อันนี้เป็นของหวาน อ๋อไม่ใช่ผลไม้มีข้างนอกมีลูกค้าไปเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เราก็อยู่ที่เดิม ตอนเช้ามา
ตอนเช้ามาใหม่ เราอยู่ที่เดิมตอนเช้ามาใหม่ พี่ดีกินอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไปนั่ง เลยค่ะ
เด็กจะถ่าย
<laughs> อร่อยไหม
ยิ้มกันหน่อย
ยิ้มกันหน่อย อร่อยไหม
ยิ้มหน่อยป้าต้องยิ้มป้าอยู่ฝั่งแม่
อ่ะ ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
ถ่ายโยแล้วเหรอ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มาเที่ยวสนุกไหมคะ
มาเที่ยวสนุกค่ะไปสองวันค่ะ
อืม
สองวันวันที่สองก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ค่ะ เอาระวังซ่อมโดนพี่
วันนี้ก็กลับ
ใช่แค่
วันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะกลับไปเรียนออนไลน์นะคะ
วันนี้หนูดีใจนะคะ อ้าวหนูไม่ใช่เรียนออนไลน์หนูเรียนการบ้าน
นั่นแหละค่ะ
เห็นไหมมันมีเสื้อผ้าสีชมพูตากอยู่
<laughs>
ไหนสีชมพูนั่นเหรอ
ค่ะ ไปเดิน
เพราะว่าตอนที่เราลงมาก็นี่
สวัสดีน้องหมาเหรอ
ใช่หมา
มาสีดำ
หมาสีดำ แก๊งหมาดำมาอีกแล้ว
มันเป็น E A E I O U ใช่ไหมคะ
ตรงนั้นน่ะ ไปเล่นต่อให้นะเธอ
ไป ไปเล่นสระว่ายน้ำ
ไปเล่นต่อให้นะเธอ
ทำเสียงแบบนี้ทำไม
<laughs> ไปเร็วลุย
ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ ไป ไปเล่นสระว่ายน้ำกันดีกว่า เล่นน้ำอีกแล้ว
ฮัลโหล
อันนี้มีน้ำผุดตรงนี้ด้วย เมื่อวานไม่มี
เนี่ยกดปุ่มตัวนี้ได้
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อ แล้วต้องกดเองเหรอ
แม่ถ่ายเยอะเหรอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊าแม่ ป๊า สวัสดีค่ะ
อ่า
<laughs> ทำอะไร <laughs> เสียงหัวเราะ จ๋า เป็นไรอ่ะ
แสดงหนัง
แม่ดูนี่นะ
โอเค
อะไร
แม่ถ่ายเสร็จแล้วแม่ถ่ายเสร็จแล้ว
โอ๊ย ร้องไห้ธรรมดา
กระโดดลงมา
ไม่ได้ตรงนั้นเป็นบันได